เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV แล้วก็อยู่กับเจ้าตาชั่งตัวนี้นะผมเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะว่าผมเอาตาชั่งมาทำไม นั่นก็คือว่าผมจะเอามาชั่งอ่าซองการ์ดนะครับผมการ์ด Pokémon ว่า อ่าตัวที่มีน้ำหนักเยอะนะครับผมมันจะมีการ์ด rare จริงๆไหมนะครับผมแล้วก็ตัวที่เบามันจะไม่มีการ์ด rare ใช่ไหมนะครับผมก็เลยอยากจะ อ่าชั่งดูนะครับผมแล้วก็ทดสอบดูนะครับผมเพราะว่าผมก็สงสัยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็เลยทำการซื้อตาชั่งมา ตัวนี้เป็นวัดหน่วยกรัมนะครับผมก็คืออ่าชั่งพวกที่ของเบาๆเนาะแล้วผมเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการเปิดตาชั่งก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่า เปิดป้าย ตอนนี้ตาชั่งของเราอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมอ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กรัมเนาะเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบอ่าสี่ซองพอเดี๋ยวมันจะใช้เวลาในการทำคลิปนานเกินไปนะครับผม โอเคเริ่มจากซองแรกเลยนะผมปลุกตำนานนะครับผมอ่าเรามาชั่งกันเลยนะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะผมว่ามันจะอ่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับผมที่บอกว่าน้ำหนักเยอะจะได้การ์ด rare นะครับผมตัวนี้อยู่ที่สิบนะผมอ่าสิบผมจะจดไว้นะ สิบจุดสามสาม กรัมนะครับผม อ่า ติดไว้นะครับผม แล้วก็อันต่อไปนะผมก็อยู่ที่ตำนานเหมือนเดิมนะครับผม อยู่ที่ประมาณ สิบจุดสามสิบ นะครับผม อ่า สิบจุดสามสิบ นะครับผมอ่าวางไว้ก่อน แล้วก็อันต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็นเทพเวหานะครับผม เทพเวหาทำไมน้ำหนักน้อยกว่าตัวนั้นนะครับผมนะนะครับผมอ่า สิบจุดสิบเอ็ด น้อยมาก โอเค สิบจุดสิบเอ็ด นะผมตัวนี้อยู่กับซองสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าเวหาเนาะ สิบจุดสิบสอง นะครับผมอ่า สิบจุดสิบสอง นะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าการ์ดตัวคนละแบบกันหรือเปล่านะ เพราะว่าสองซองนี้นะครับผมมันแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่าตัวหนึ่งมันเป็น อ่า สังเกตว่ามันจะ ไล่เลี่ยกันนะครับผมมันคือแบบว่า สิบเอ็ด แค่ สิบสอง นะ แต่ว่าตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบ นะครับผม สามสิบถึงสามสิบสาม นะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการชั่งตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะตัวนี้เป็นอ่า Impact นะครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณอ่า สิบจุดสิบหก นะครับผมอ่า สิบจุดสิบหก นะตัวนี้ผมจะไม่แกะนะผมจะชั่งดูเฉยๆนะครับผม แล้วก็อีกตัวนึงนะครับผมเอาอย่างละสองเนาะ อ่าตัวนี้ปาไปสามสิบเลยนะผม สิบจุดสามหก นะครับผม มันไม่ใช่แล้วแบบนี้ <laughs> มันไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติแล้วแบบนี้นะครับผม สังเกตว่าโอเคสังเกตว่ามันจะแตกต่างกันเยอะมากๆเลยสำหรับซองนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแกะอ่าในคลิปหน้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแกะแค่สี่ซองนะครับผม โอเค ตัวนี้เราจะมาดูกันนะครับผมตัวนี้เป็นอ่าปลุกตำนานนะครับผมตัวนี้อยู่ที่น้ำหนัก สิบจุดสามสิบ นะครับผมนะ โอเค ผมจะใช้กรรไกรเป็นการตัดเนาะ โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม ตัวนี้เป็นการ์ดใบแรกเนาะ โอเคตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะ โอเค ว่ายังไงว่ายังไง อย่าทำให้ผิดหวังนะน้ำหนักเยอะๆนะ โอเคครับผม ไม่มีนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอ่าแรนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่แรแบบฟอยล์นะ ตัวนี้เป็นแรธรรมดานะครับผม อ่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณนี้นะผมก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอเค มาดูซองที่สองกันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นได้แรมาหนึ่งตัวนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แรนั่นน่ะมันไม่ใช่ที่ผมคาดหวังไว้เลยนะ แต่ผมไม่ได้ทดสอบเยอะนะผมเพราะว่า ถ้าผมทดสอบเยอะมันจะใช้เวลานานนะ เดี๋ยวรอในคลิปหน้าดีกว่าเนาะเพราะว่าคลิปนี้ผมได้ซองมา การ์ดแค่นี้นะผมมันเหลือแค่นี้นะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปหาเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวรอเขาส่งมาอีกก่อนนะโอเคครับผมตัวนี้เริ่มเปิดกันเลย อ่าการ์ดธรรมดา การ์ดธรรมดา อ่ามาดูกันนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น rare นะครับผมน่าจะเป็น rare นะ อ่า double rare นะครับผม double rare ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ อ่าสามสิบสามนะครับผมนะ อ่าสามสิบสามนะ โอเคตัวนี้อยู่ที่สามสิบตัวนี้เป็น double rare นะครับผมอ่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้ โอเคมาดูน้ำหนักกันเลยนะครับผมน้ำหนักกัน ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเอ็ด กรัมนะครับผมมาดูกันแล้วก็ตัวนี้เป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับผม การ์ด rare ธรรมดาอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งจุดห้าเอ็ด นะครับผมนะโอเคครับผมผ่านไปสองซองได้มา อ่า double rare หนึ่งใบก็โอเคแล้วนะครับผม อ่าโอเคครับผมตัวนี้ผมคิดว่ามันแตกต่างกันน้อยมากๆเลย เห็นไหม มันแตกต่างกันแทบจะแบบแค่หนึ่งเองนะครับผมนะไม่ถึงกรัมเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่กรัมด้วย โอเคตัดซองเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาการ์ดใส่ซองไว้เหมือนเดิมเนาะ โอเค เอาซองออกมา ตัวนี้มันห่างกันน้อยมากๆเลยนะ แทบจะน้อยเลยนะครับผมนะ โอเคมาดูกันนะครับผม อืมสวยสวยตัวนี้ผมชอบผมชอบ <laughs> เป็นสีส้มด้วยนะอ่าเป็นสีส้มตัวนี้เป็นตัว C นะครับผม อ่ามาต่อกันเลยนะผมอ่าไฟอาจจะสะท้อน ตัวนี้ว่าไงตัวนี้ว่าไง อ่าไม่ได้นะครับผมอ่าตัวนี้เป็น ไม่มีแรด้วยซ้ำนะครับผมนะแต่ว่าได้ใบนี้มานะครับผม โอเคนะครับผมตัวนี้เป็น อ่าแรนะครับผมอ่าแร อ่า ผมไม่รู้ว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะเพราะว่าซองนี้มันห่างกันน้อยมากอะ โอเค มาดูซองต่อไปซองตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบจุดหนึ่งสอง นะครับผมอ่ามา เราจะมาดูกันโอ้น่ารักมากเปิดมาก็น่ารักเลยนะครับผมขอให้นำโชคนะ โอเค โอ้น่ารักน่ารัก มาดูกันนะครับผม Energy เรียบร้อย ไม่มี เป็นจักรยานนะครับผมจักรยาน <laughs> เป็นจักรยานนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ ตัวนี้น่าจะใช่นะผมเพราะว่าน้ำหนักน้อยมาก เพราะว่า ซองตัวนั้นอ่ะมันได้แลอยู่นะแล้วก็ไอ้นี่แลด้วย โอเคที่เพื่อนๆสงสัยกันนะครับผมว่าน้ำหนักตัวนี้มันแตกต่างกันเยอะมากเลยนะ งั้นผมจะเปิดให้ก็แล้วกันนะครับผมเอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม แต่ว่าตัวนั้นผมจะไม่บวกลบคูณหารให้นะเพราะว่ามันไม่มีอ่าพวกฟอยล์นะครับผมอ่ะ โอเคตัดแล้วเว้ย <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะผมไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องลุ้นตัวนี้ก่อนนะตัวนี้มันน้ำหนักน้อยกว่าไง เออ น้ำหนักน้อยกว่าต้องเปิดก่อนนะครับผมอ่ามัน มันต้องตามระเบียบเขานะ โอเคตัวนี้นะครับผมอ่ามาดูกัน ตัวนี้ห่างแค่สิบหกก็น่าจะมี น่าจะมีแรบ้างแหละนะครับผมอ่ามาแล้วโอ้น่ารักมีแต่ตัวน่ารักนะ โอเคตัวนี้ก็ น่ารัก Energy มาแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ แรธรรมดานะครับผมแรธรรมดานะ ตัวนี้ไม่มีฟอยล์นะครับผมไม่อ่า มีตัวถ่วงน้ำหนักนะผมแต่ว่าก็สวยเหมือนกันนะ อ่าแรนะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้ผ่านไปมาดูตัวที่หนักที่สุดในวันนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณสามสิบหกเลยนะ เออ สิบจุดสามหก เลยนะครับผมมา โอ้โห ลุ้นมากตัวนี้ขอให้เป็นอ่า นีเฟียนะผมขอให้เป็นนีเฟียนะ โอเค ใบแรกไปใบที่สองผ่านไป ใบที่สาม Energy นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วนะครับผมคือน้ำหนักมันเยอะนะ โอ้ my god สุดยอด ผมบอกแล้วนะครับผมมันมีผลหรือเปล่านะผมสงสัยมานานแล้วแหละนะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมตัวนี้เป็น อ่า super rare นะครับผมของกี้นะครับผมอ่า super rare นะครับผมโอ้สวยมาก ตัวนี้น่าจะราวๆ อ่าหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยนะก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ ผมบอกว่าแล้วนะครับผมคือน้ำหนักมันเยอะมันอาจจะมีส่วนนะครับผมนะ เออสวยนะสวยสวย อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมโอ้ผมว่าแล้วนะ ผมว่าแล้วมันต้องมีผลแน่ อ่ามาดูน้ำหนักตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นอ่า มันจะเท่ากันหรือเปล่านะมาดูสองใบนี้นะผมตัวนี้เป็นอ่า double rare นะครับผม double rare อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับผมนะจำไว้นะ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับผม ส่วน อ่า super rare นะครับผม super rare อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกสาม นะครับผมนะแตกต่างกันมากนะก็ว่าแล้วน้ำหนักมันเยอะมันนะครับผมนะเพราะว่าตามหลักการวิทยาศาสตร์มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะผมว่าตัวฟอยล์มันต้องมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตัวธรรมดานะเพราะว่ามันเพิ่มฟอยล์ขึ้นมานะครับผมนะ ก็ อ่าคุ้มนะผมคุ้มไปเลยนะผมตัวนี้เนาะ โอเค ส่วนสองซองนี้ผมก็จะเปิดแถมไปเลยก็แล้วกันนะ ตัวนี้อู้ ตัวนี้มานะครับผมตัวนี้ก็มานะ ตัวนี้ก็มานะครับผมมาเหมือนกัน น้ำหนักเยอะนะผมน้ำหนักเยอะ มา มาดูกันนะผมมาดูกันตัวนี้น้ำหนักเยอะกว่าผิดปกตินะผมเท่าไหร่วะเออสั่ง ชั่งไปแล้วนี่หว่าอ่ะ โอเคนะครับผมมาดูกันนะ ไฟอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับผมนะ Energy ผมว่ามันต้องเป็นตัวแรธรรมดาแน่นอนเฮ้ย มาว่ะ มานะ นั่นไงผมบอกแล้วว่ามันต้องเป็นตัวแรธรรมดานะครับผม เพราะว่าน้ำหนักมันสู้ตัว อ่า super rare ไม่ได้นะครับผมนะ ก็เลย อ่าได้เป็นตัว rare ธรรมดามานะครับผมแต่ว่าก็สวยอยู่นะ โอเคนะครับผมมาอยู่ที่ซองนี้กันนะครับผม ซองนี้ก็ ส่วนซองนี้ก็ลดมานิดนึงครับผมลดมาประมาณ เออประมาณเท่ากับเมื่อกี้น่าจะเป็นซองของ rare เฉยๆนะ อาจจะเป็น rare เฉยๆนะตัวนี้ ผมเดาได้เลยนะครับผมอ่ะ ตัวนี้ผมเซียนและผมเซียนและผมเดาได้เลยนะครับผมว่าต้องเป็นตัว rare ธรรมดาแน่นอนมันคงไม่หวังพวกอ่าดีเฟียแล้วแหละนะ อ่าเปิดไปเลยนะครับผม Energy Energy เยอะจังนั่นครับผมมันเป็นตัว rare ธรรมดานะ เห็นไหม คือขนาดผมยังเดาได้เลยนะครับผมว่าเป็นตัว rare ธรรมดาเพราะว่าตาชั่งอ่ะมันมีผลมากนะครับผมนะ โอเคมาดูซองสุดท้ายของเรานะครับผม ตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักต่ำมากๆเลยนะผมต่ำกว่าซองเมื่อกี้อีกนะซองเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณโอ้เกือบสามสิบเลยนะ ประมาณยี่สิบแปดใช่ไหมแต่ว่าซองนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามนะครับผมน่าจะเป็น เออไม่หวังแล้วแหละนะ น่าจะเป็นตัวแรธรรมดานะครับผมเอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอเคนะครับผม นั่นไง ไม่มีแรด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นตัวนี้แทนนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าเราก็ผลประกอบการเรานะผมก็ น้ำหนักเยอะได้ของดีตามที่ผมคาดไว้นะครับผมนะก็ อ่าสวยมากๆเลยนะครับผมอ่า อ่ามันมันมันมีผลจริงๆนะสำหรับการชั่งนะครับผมนะถ้าใครมีทุนก็ลองซื้อตาชั่งมาชั่งดูก็แล้วกันนะผม <laughs> อ่าโอเคครับผมก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะผมอ่าในคลิปต่อไปผมก็อาจจะมาแกะอีกนะครับผมน่าจะเป็นอ่ายาวๆเลยแหละสำหรับการ์ด Pokémon นะผมก็คงจะแกะยาวๆไปเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย